เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลาครับสวัสดีครับป้อมนะครับผมนาย Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินอนันต์นะครับผม Democracy ถามมาว่าแอดวิเคราะห์ FITFI เทียบกับ GMT จุดเด่นจุดด้อยของแต่ละอันครับ อันนี้เป็นการบ้านที่น่าสนใจมากนะครับผมจริงๆแล้วถ้าจะพูดก็คือ FITFI น้อยกว่า GMT แน่นอนนะครับผมหลังจากที่เราเปรียบเทียบกันหมัดต่อหมัดนะGMT เนี่ยคิดว่าค่าเงินน่าจะลดลงถึง1ดอลแน่นอนนะครับผมส่วน FITFI น่าจะขึ้นไปประมาณ1ดอล เห็นความแตกต่างพอสมควรไหมครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้วัดกันนะครับหมัดต่อหมัดนะครับผมก็คือตัวส่วนของ Binance Smart Chain นะครับผมของมันนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัว FITFI เนี่ยมันไม่ใช่ ใช้คำว่าไงเนี่ยมันยังไม่ใช่แอปพลิเคชันที่สมบูรณ์พร้อมขนาดนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเปรียบเทียบกันนิดนึงนะฮะกับส่วนของ รายละเอียดเบื้องต้นภายในนะครับผม ถามว่าฟังก์ชันภายในนี้เหมือนกันไหมนะครับผมเราจะเห็นความแตกต่างกันพอสมควรนะ ผมเบื่อจริงเลยไอตัว URL blacklist เนี่ย สำหรับใครที่เข้าไปนะครับผมพยายาม recheck ซ้ำๆด้วยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยหลายๆส่วนนะมันจะทำให้มีปัญหาได้นะครับผม เรา มาดู ข้อปลีกย่อยกันนะครับผมซึ่งถ้าถามว่า UI UX ของตัว FITFI เนี่ยดีกว่าไหมถามว่าดีกว่านะครับผมนำกว่าแล้วตอนนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานของเขาเนี่ยแน่นอนที่สุดนะครับทีมงานถ้าไม่ใช่คนเวียดนามนะครับผมสนับสนุน <laughs> ใช่ที่ไหนกันล่ะ ในความคิดของผมนะครับผมในมุมมองนะถ้าเราเปรียบเทียบนะครับผมซึ่งนะถ้าเราจะเห็น ทีมงานของเขานะทีมงานของตัว GMT เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า GMT เนี่ย มีตัวตนจริงๆนะครับผมแล้วก็ไม่ ได้เพียงแค่ทำแอปพลิเคชันง่อยๆออกมาเพื่อที่จะหลอกกินตังค์นะแต่แน่นอนว่า แนวทางพอนซี่นะครับผมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะอันนี้ คือมีทีมงานนะครับผมแต่ไม่มี LinkedIn ของตัวเองเลยนะซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากังวลนะครับผมใน roadmap ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเปรียบเทียบ อ่ะ ขออภัยพอดีผมรีบพูดไปหน่อยนะครับผมเรามาเปรียบเทียบกันทีละส่วนกันนะครับผมอย่างช้าๆราคานะครับผม FITFI ตอนนี้ราคาอยู่ต่ำกว่าตัวGMT นะครับผม rank ต่ำกว่านะครับผมเป็นระดับหลายร้อยเท่านะ <laughs> ใช้คำนี้นะครับผมเป็นพันเท่าอ่ะเอาง่ายๆBinance Smart Chain ของตัว GMT เนี่ยค่อนข้างที่จะ ครบองค์ประกอบมากกว่านะครับผมแล้วก็ตัว Binance Smart Chain เดี๋ยวนะขออนุญาตผม ไม่เห็นจริงด้วยไม่มี ตัว Binance Smart Chain ของFITFI ไม่มีนะครับผมซึ่งผมมองว่า ถ้าโทเค็นตัวนี้มันไม่มีรายละเอียดภายในเนี่ยมันเป็นอันตรายส่วนหนึ่งแล้วนะครับผมที่เกิดขึ้นนะ ถามว่าในส่วนนี้เนี่ยที่ของGMT เนี่ยเขาพยายามสร้างรูปแบบในการที่จะพัฒนานะครับผมทั้งอยู่ใน chain Solana กับ chain Binance Smart Chain นะครับผมอันนี้กินขาดตรงส่วนหนึ่งแล้วนะราคากินขาดนะครับผมมูลค่าเบ็ดเสร็จของมันกินขาดกว่านะครับผมอ่ะเราเปรียบเทียบแล้วนะตอนนี้GMT ชนะไปนะครับผมเรามาดูตัว UI UX กันนิดนึงนะครับผมส่วนของอัลกอริทึมภายในของหน้าเว็บนะต้องบอกว่า UI UX ของตัว GMT น่ะ ค่อนข้างดูด้อยกว่าพอสมควรนะครับผมถ้า มันพยายามดึงความสนใจเนี่ยไอตัวนี้กินขาดอยู่นะครับผม run earn run นะแต่ส่วนของ ไอตัว GMT เนี่ยใช้คำว่า Social Fi GameFi นะครับผมซึ่งมันแตกต่างกันพอสมควรนะรูปแบบในความเข้าถึงมันแตกต่างกันนะครับผม เมื่อเราพยายามดูเพิ่มเติมนะไอ้นี่พยายามใช้คำว่า re-image your fitness นะครับผมคือพยายามเปลี่ยนแปลงการที่คุณเข้าฟิตเนสไปนะครับผมซึ่ง income social joy friendly นะครับผมที่เกิดขึ้นนะซึ่งตอนนี้ผมก็ยังมองไม่ออกว่ามันจะ friendly ขนาดไหนนะครับผม ในปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่เข้าถึงนะครับผมในส่วนของ ระบบของมันนะ ในส่วนของรองเท้าเนี่ยก็ดูแบบธรรมดานะครับผมไม่ได้มีอะไรที่แบบว่ามีฟังก์ชันเพิ่มเติมของรองเท้านะแต่ตัว GMT เนี่ยมีฟังก์ชันเพิ่มเติมของรองเท้าหลายส่วนนะครับผมที่คุณจะได้เห็นนะครับผมอันนี้ GMT ชนะไปอย่างเด็ดขาดเลยนะครับผม อีกอย่างนึงทีมงานนะครับผมเปิดหน้าเปิดตาอย่างชัดเจนนะซึ่งผมมองว่าอันเรื่องนี้เป็นเรื่องดีนะครับผมซึ่งเอาจริงนะผมพูดตรงนะครับในลักษณะของทีมงานที่เกิดขึ้นในCFO CEO CTO พวกนี้นะที่มันมีระดับ ปีสูงๆนะครับผม จำเป็นต้องใส่ LinkedIn ไปด้วยนะครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเขาใส่หน้าใครก็ได้อะแล้วก็ ถ้าเราต้องไป search หาเองมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับผม ในส่วนของ roadmap ที่เกิดขึ้นนะครับผมเราพยายามมอง roadmap ที่ระยะใกล้นะซึ่ง roadmap ที่เขาวางไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ผมมองว่าห่วยแตกนะครับผมใช้คำนี้ คือมันไม่ได้ผิดนะที่ roadmap ของมันจะใส่แค่นี้นะครับผมแต่คือถ้าคุณมอง roadmap ระยะกลางไกลนะครับผมระยะใกล้กลางไกลนะผมว่าไอตัวGMT กินขาดไปนะครับผมในส่วนนี้ ทีม setup ที่เกิดขึ้น Product Space Genesis NFT เนี่ยคือ Mainnet กับ Genesis เนี่ยซึ่งมันผมมองว่าลักษณะที่จะออกมาในส่วนของ Mainnet กับ Genesis เนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลานั้นนะครับที่จะออกมาได้นะครับผม เรามาเพิ่มเติมมานิดนึงนะครับผมในส่วนของTwitter กันนิดนึงนะครับผม Twitter มีคนติดตามอยู่ 90,000 นะครับผม Twitter ของไอ้นี่มีอยู่ 330,000 นะครับเปรียบเทียบชัดเจนนะครับผมว่าแตกต่างกันยังไงนะครับผมและความรู้สึกในการเข้าถึงของ Twitter นั้นแตกต่างกันพอสมควรนะเมื่อคุณเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นลักษณะของการเติบโตของแต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับผมรูปแบบนี้ที่ในการผลักดันตัวเหรียญแตกต่างกันนะครับผมแล้วพอเมื่อการผลักดันตัวเหรียญแตกต่างกันเนี่ยความชื่นชอบในตัวเหรียญอาจจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นได้ในบางกรณีนะครับผมที่เกิดขึ้นนะ ในส่วนของstaking ของมันนะครับผมณเวลานี้ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าบอกว่า UI UX ของมันทำดีผมบอกว่าทำดีนะครับผมใช้คำนี้ว่าทำดีจริงๆนะเพราะว่า สิ่งที่ไอตัว FITFI ทำดีกว่าเนี่ยมันคือ ตัว ระบบ UI UX ของมันนะครับผมแต่ อันอื่นผมบอกเลยว่า ไม่ค่อยโอเคนะครับสำหรับการที่จะเข้าถึงมันนะ เหมือนคุณมีแอนิเมชันที่ดีอะแต่พื้นฐานของมันไม่ได้มีอะไรเลยอะแบบตัวรายละเอียดของเหรียญไม่มีตัวอะไรก็ตามไม่มีอะไรออกมาเลยเนี่ยซึ่ง ถามว่าการแข่งขันในอนาคตจะแรงไหมนะผมบอกว่าการแข่งขันมันค่อนข้างแรงนะครับผมแต่ ต้องบอกนะว่าหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่า คือ โอกาสในการคนที่เก็งกำไรกับคนที่เอาไปใช้จริงเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับผมถ้าเขาเอาไปใช้จริงมันก็ถือเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์นะครับผมในตอนนี้ Data ของมันเขายังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะว่าจะลงตลาดไหนบ้างนะครับผม โดยรวมทั้งหมดนะครับผมให้คะแนน GMT มากกว่านะครับผม FITFI นะครับผมแล้วก็ฟิตอ่านว่า FITFI นะครับแต่เอาช่างแม่งเถอะอ่านว่าอะไรก็ได้เราอยู่ที่ตัวเราเองนะครับผมถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วย ก็บอกว่าตัว GMT กินขาดนะครับผมแล้วก็ในส่วนแบ่งตลาดตอนนี้ GMT น่าจะกินขาดไปช่วงหนึ่งนะตอนนี้ต้องรอนะครับผม RTXP นะครับผมของตัว Nike ว่าถ้าออกมาจริงๆเนี่ยแล้วมันสร้างรูปแบบคล้ายๆ GMT เนี่ยผมว่าน่าจะกินขาดกว่านะเพราะรองเท้าแม่งสวยกว่าเยอะนะครับผมเพราะว่าใช้กราฟิก 3D AR เข้าไปนะครับผมซึ่ง กราฟิก 3D เดี๋ยวนะไม่ใช่ AR ดีกว่า AR VR อ๋อใช่ถูกแล้ว AR นะครับผมในการใช้กล้องมือถือนะครับถ่ายรองเท้าของคุณแล้วรองเท้าคุณจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบอัลกอริทึมของมันเองนะครับผมณปัจจุบันนี้ถ้าพูดถึง2ตัวนี้ผมมองว่าSTEPN เนี่ย ยังต่ำได้อีกนะอาจจะถึง1ดอลนะครับผมในไม่ช้าซึ่งต้องมองว่าคือคนที่เข้าไปตอนนี้ก็พยายามกอบโกยหาเงินพยายามเดิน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 นะครับผมซึ่งถามว่า มัน ในอนาคตอ่ะคุณปัจจุบันเนี่ยมันจะมีคนที่ขับจักรยานแล้วมีโทรศัพท์หลายอันนะคุณเห็นใช่ไหม แต่คิดว่าฟังก์ชันตรงส่วนนั้นถ้าทำกันลำบากเพราะรองเท้าแม่งแพงนะครับผมก็อยู่ที่ว่าตัวคุณจะตัดสินใจยังไงว่ารองเท้าในส่วนนี้จะดีสำหรับตัวคุณไหมนะครับผมหรือว่า รองเท้าของไอตัวนี้จะดีกว่านะครับผมในส่วนของ ความคิดของคุณนะซึ่งผมมองว่า ในลักษณะของ drop ticket ที่เกิดขึ้นใน how much you want stake เนี่ย583เนี่ย อยู่184นะก็ถือว่าไม่แพงในการที่จะเข้าถึงนะครับผมแต่ รายละเอียดของมันไม่ครบเพียงพอที่ผมจะบอกได้ว่ามันดีจริงๆหรือเปล่านะซึ่งอันนี้เป็นอันตรายนะครับผมบอกเลยนะว่าเมื่อทีมงานไม่บอกตัวเองเด่นชัดลักษณะของ audit ไม่มีความชัดเจนลักษณะของตัวสัญญา Smart Contract ไม่ออกมาให้ชัดเจนเนี่ยความอันตรายของตัวแอปของมันจะมากขึ้นนะครับผมเหมือนกับการที่คุณเข้าไปถือครองโทเค็นตัวหนึ่งนะที่ไม่มีสัญญาหรือไม่มีอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เหมือนกับโทเค็นเปล่าๆที่มันกับให้ไปเปล่าๆแล้วก็เอาแลกจริงไม่ได้เงี้ยซึ่งจำเป็นต้องระมัดระวังไว้ให้ดีนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเข้าถึงนะครับผมหรืออยากจะจับจองนะทั้งสองส่วนนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะผมได้บอกทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมปอมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ